Creative Young Designers Season สอง
สำหรับในสาขาวิชาการจัดการงานออกแบบภายในและพัฒนาธุรกิจนี้นะคะ เราก็ได้เอามาใช้ประโยชน์ในด้านของการเรียนการสอน โดยเอาโจทย์นั้นมาเป็นโจทย์จริงให้กับนักศึกษา ซึ่งทางธุรกิจของวีมอะค่ะ ก็น่าจะได้ประโยชน์จากการที่นักศึกษาที่มาช่วยคิดช่วยดีไซน์ หรือว่าเสนอไอเดียต่างๆ เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจเขามันพัฒนาไปได้ดีมากยิ่งขึ้น
ก็ได้เห็นทั้งการออกแบบเว็บไซต์ แล้วก็ออกแบบบูธของน้องๆนะคะ รู้สึกว่าสวยมากเลย แล้วก็นำมาปรับใช้ได้จริงในการที่เราเอาไปออกงานอีเวนต์ต่างๆอะค่ะ มันสามารถนำมาขายได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการต่อยอดให้กับชุมชนมีรายได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ในขณะเดียวกันสิ่งที่ตัวนักศึกษาถ้าเกิดสิ่งที่เขาจะได้รับแล้วรู้สึกดีก็คือน่าจะเป็นความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นจากการที่เขาได้ช่วยเหลือชุมชน ได้ใช้ไอเดียในสิ่งที่ตัวเองได้เรียน แล้วก็ไปพัฒนาในด้านของการต่อยอด เอ่อ งานดีไซน์ของเขาให้มันเห็นค่า ยิ่งถ้าเกิดได้ไปทำจริงก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นสำหรับในลักษณะของสิ่งที่ไทยเบฟทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคิดโครงการตั้งแต่ต้น เราเชื่อว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีในด้านของทางเศรษฐกิจในด้านของการพัฒนาผู้ประกอบการหรือส่งเสริมผู้ประกอบการให้เขาสามารถที่จะเติบโตไปได้ในอนาคตเนี่ยให้มีความยั่งยืนแล้วก็ต่อยอดได้ แล้วก็ทำให้ประเทศพัฒนาไปได้ในอนาคตต่อไป
ขอขอบคุณโครงการ Creative Young Designer แล้วก็ไทยเบฟมากๆค่ะ ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาสู่ชุมชนค่ะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมการศึกษาควบคู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน